สบายดีสบายดีทุกท่านเนาะก็มาพบกับข้าพาเจ้าแกลมอนวงดาราเนาะในคลิปนี้ข้าพาเจ้าจะมาแนะนําวิธีการอัปเดตโปรแกรมเนาะหรือว,ว่าอัปเดตแอปในคอมพิวเตอร์ของเราแหละเนาะแอปที่เราใช้งานอยู่ไม่ว่าจะเป็น m v วีเ e r g o o g l e Chrome หรือว่าโปรแกรมอื่นๆเนาะที่ว่าเราใช้งานอยู่นั้นเราจะเปลี่ยนต้องอัปเดตเนะเาะเพื่อว่าจะได้โอร์ชั่นใหม่แล้วก็มีฟังก์ชั่นใหม่ๆที่ว่าเราใช้งานง่ายขึ้นนั่นแหละเนาะ,นะก็คือว่าการอัปเดตใน ครั้งนี้เนาะเราจะแนะนาวิธีการอัปเดตโปรแกรมหลายๆโปรแกรมพร้อมกันเนาะบพราว่าจะเป็น c h r o โ e รมทีมวีเวอรว่าจะเป็นอแอปอ,อื่นๆเนาะแล้วแต่ว่าเราเราจำเป็นต้องใส่อย่างอยู่ในคอมเราเราสามารถอัปไ,ได้เลยเนาะนอกจากว่าเราจะอัปเดตแอปที่เรามีอยู่แล้วเนาะในที่นี้เราสามารถติดตั้งโปรแกรมเนาะที่ว่าเราบทันมีั่้ลงไปเลยก็ได้เนาะเช่นว่าใน คลิปนี้ข้าพเจ้าจะพาเฮ็ดผ่านเว็บไซต์เนาะเว็บไซต์ของอาน,นีนี่นีไนท์เนาะนีไนท์แม่แล้วเนาะอ่า n i n i t e เนาะเป็นเว็บนีไนท์เว็บนี้เพิ่นจะอ่าซัพพอร์ตหลายๆโปรแกรมหลายๆอยู่ในหันเนาะเฮาสามารถไปติก๊กเอาแล้วก็อ่าติดตั้งลงคอมเฮาติดตั้งบ้านเดียวได้หล,ลายๆโปรแกรมเลยเนาะซึ่งเหมาะสมแกผ่ผู้ที่ว่าลงวินโดว์ซีนอนแล้วเฮาอ่าบ่อยากไปติดตั้งหลายโปรแกรมซช่นะเนาะ กวิธีก็มาเบื้งกันเลยเนาะวิธีที่หนึ่งเขาก็เข้าไปในเว็บไซต์แหละการเข้าเว็บไซต์ก็คือเขาจะเข้ารันแล้วก็พิมพ์กันได้เนาะ www.ninite.com เนาะนี่ไนน์ดอทหรือว่าเนาะแมนไพที่ว่าลืงไซเบราว์เซอร์เลยก็คือไซโครมหรือไฟฟอกเสร็จแเราก็ไปหากู o ก l e โครมน e นะเนาะตัวอย่างเนาะแล้วก็พิมนี่นดอทคอนั่นแหละเนาะ ให้เข้าเว็บนี้เนาะตัวอย่างว่า n i n i t e c o m เ oh. นาะเข้าไปเนาะหน้าตาจะเป็นแนวนี้เนาะเว็บนี้เนาะและเพื่อนจะจัดเป็นมวดเป็นมวดให้เนาะบอว่าจะเป็นมวด browser เป็นมวด,มวดอ่า media security รือว่า message หรือว่าจะเป็น document รือว่าอ่าอื่นๆเนาะลองเอาเลื่อนมาเบิ้งเนาะนี่เนาะข้อที่หนึงก็คือเพื่อนจะแนะนำว่าให้เลือกเอา โปรแกรมที่เราต้องการเราก็ติ๊กเอาเลยแล้วนะเนาะเราจะได้ตัวใดตัวอย่างมาเนาะเราอยากได้ตัวใดเหาก็ติ๊กเอาตัวอย,าาย่างเรา,าไปหาเ,เบราว์เซอร์เนาะเว็บเบราว์เซอร์เนาะมันจะมี Google Chrome browser Google นี่ browser. เฟดเบราว์เซอร์ Opera หรือว่า Firefox นี่เนาะขั้ขนเราอยากอัปเดตตัวใดหรือว่าเราอยากดาวน์โหลดก็ได้เนาะเราบ่มีอยู่ในคอมกันแล้วแต่เราสามารถติ๊กเอาแล้วก็ไปติดตัง้งลงบาตเดียวเลยเนาะและ้วก็ ไปแท็บนีเบิรงเนะ <Mess aging. S 3> า Mess media, นะ messaging media เนาะข้าพเจ้าจะเอา media này, นะี่นะซะเนาะเอา vlc ตัวอย่างเนาะเช็ค <Check. S 1> เอา vlc เนี่ย vlc ว่าใจละ vlc เนาะนี่อ่ะเฮาจะเช็คเอาหลายๆโปรแกรมตามที่เฮาต้องการเลยเนาะจะบ่มีจำกัดเนาะเอาเท่าใดก็ได้เนาะ mm hmm. แล้วก็หลังจากเฮาติ๊กเอาได้หมดแล้วเนาะเออพอแล้วเนาะพอตามโปรแกรมที่เฮา ต้องการแล้วให้ไปข้อ,อ2 run อัมน,นีนเนาะมันจะมีข้อ2อ,อยู่รวมท่นข้อ1นึงก็คือ,อให้เลือกไฟล์ตามที่เราต้องการเนาะนี่นี่2เนาะเพิ่งจะว่า download and run your custom น u เนาะสนั้นอยู่ในนี้เฮาจะเห็นอู่น่นอนอยู่กลางั่นจะเห็นว่า you get your get you นี่ไงอ่ะเนาะ get your นี่ไงอ่าแน่นอนแล้วเนาะเขาเข้าวเว็บเขาอัน ามาดาวน์โหลดนี่เขาต้องได้สาอินเทอร์เน็ตซะนั้นอ่าคอมต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็เอามาเก็ตยูอานี่เนี่ยเนาะติดเข้าไปแล้วก็ระบบจะทําการดาวน์โหลดระบบจะทําการดาวน์โหลดเนาะเขาก็ได้รอดท่าคันว่าเขาเอาไลายโปรแกรมสิเนาะเขาเอาไลโปรแกรมกันแน่นอนแล้วเนาะ,ะเขาก็ต้องได้ท่าโดนแดรแล้วอีกอย่างหนึ่งการอินเทอร์เน็ตเขามันโบสถียบบันไดเนาะบบวาวบันดไดเขาก็ต้องได้ได้ท่าโดนเนาะหลังจากมันแล้วเนาะอาขออภัยนะ หลังจากระบบโหลดแล้วแล้วเนาะเฮากะปิดออกเนาะแล้วก็จะดาวน์โหลดมาอัตโนมัติก็คือมาอยู่ดิสพีซีแล้วก็มาอยู่ดาวน์โหลดเนาะเขาดิสพีซีเนาะแล้วก็มันจะมีดาวน์โหลดนี่เนาะนี่เขาจะมาเห็นอยู่นี่แหละเนาะหลังจากเขาได้ไฟล์มาแล้วเนาะเป็นไฟล น,นี่ไง VLC คำว่าฮขลโลดหลายโปรแกรมเนาะมันจะว่านี่ไง VLC Google Chrome, TeamViewer อย่างต่างๆน,านะเนาะแล้วก็ให้รันไปเลยเนาะให้คลิกขวาใช้ไฟล์นี้เนาะคลิกขวาใช้แล้วก็ run administrator เนะ <Windows dialog. S 2> นี่น yes <ป>แล้วก็ตอบ yes ไปแล้วก็ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องเห็นก็นคือรออย่างเดียวเนาะรออย่างเดียวจนว่าโปรแกรมสำเร็จแล้วมันจะขึ้น <S <S finish เนาะ ถ้าว่าโปรแกรมใดที่เรามีอยู่ในคอมอยู่แล้วเนาะแล้วเราติกมาก็จะเป็นการอัปเดตโปรแกรมนั้นคันว่าโปรแกรมใดที่ว่าเราบดได้มีเนาะตัวอย่างว่าเราบ่มี g l e Chrome แล้วเราไปติกเอามาสินเนาะเราก็จะได้ g l e Chrome สินะเนาะเราก็รอถ้าจนว่าระบบคันว่าหลายโปรแกรมมันกระดนเนาะตัวนี้ก็มีข้อดีเนาะข้อดีก็คือว่าเราจะไปซอกติดตั้งแต่ละโปรแกรมนี Sweet ้แต่ละโปรแกรมนี้ติดตั้ง ที่ว่านยาต่างกันเนาะจะมีเนกมีคัสตอมมีสกิปมีอ่าแบกมีแคนโซอย่างต่างๆสินเนาะคอมพรีซ์สินเนาะแล้วก็แต่ละโปรแกรมมันจะตั้งอ่า uh, ติดตั้งแตกต่างกันเนาะแต่ว่าคันถ้าเอาเอาไปถ้าเอาไปเอาเนาะมันเอาไปเนาะคันถ้าเอาไปเอาโปรแกรมอยู่เว็บไซต์ของนีน,น่าเนาะเว็บไซต์นีน่าเนาะเขาก็จะสามารถติดตั้งบ้านเดียวเลยเนาะบ่ต้องเนกไม่ต้องมีอย่างอีก คือว่ามีหลายๆโปรแกรมอยู่ในนี่สิเนาะเราก็คลิกคขวแล้วก็รัน administrator แล้วก็รอท่าอย่างเดียวเนาะแล้วก็โปรแกรมดังกล่าวนะก็จะติดตั้งไปเลยเนาะมันจะง่ายแบบนี้เนาะผู้ที่บ่เคยติดตั้งโปรแกรมก็สามารถเฮ็ดเป็นเนาะในตัวนี้เนะาะอ่าคั้นท้าว่าเนะาะเฮาบ่มีโปรแกรมซูมนี่เนาะเฮาก็เข้าเว็บนี้ในใน,นี่ไปติ๊กเอาซูมแล้วก็ไปอ่าข้อที่2อั่น get your นี n ในเนาะเฮาก็ดาวน์โหลดมา แล้วก็มาซ่องดาวลอดนี่เขาก็คลิกขวดใส่แล้วก็รันแล้วก็รอท่าสินะเนาะมันจะติดตั้งแบบง่ายๆเลยเนาะนี่เขารอท่าได้ประมาณเนะกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะการมันจะขึ้นมา finish เขาก็กด finish เราก็แล้วเลยเนาะแล้วโปรแกรมเขาก็จะทำงานได้ปกติเลยนะเนาะก็ลองลองไปไปใส่เบอร์เนาะลองเฮ็ดเบอร์เนาะแล้วก็โป,ป,นะนะปรแกรมใดที่ว่าเขาใส่เขา อันนั้นยูฮาก็ต้องงูวว่าโบแมโนฮาจะไปติกเอามาหลายๆเลยฮาที่ว่าโปรแกรมของบบไดไซฮาก็บโบ,บ,บ,บต้องเอามาเนาะตัวนั้นเนาะกับขขอแนะนําก็คือ Windows Defender อยู่ในคอมอันนี้เนาะเป็นโปรแกรมป้องกันไวรัสอันนั้นเนาะสำคัญเอาอัปเดต Windows แล้วการือว่าโอเคเนาะส่วนว่า Security มันจะมีหลายๆโปรแกรมท่านแอนตี้ไวรัสท่านฮาจะเป็นต้องเอามาก็ได้ตัวนั้นเนาะพอขันเอาตัวนั้นมาแล้วมันมาขัดกันกับ Windows Defender เอาไปมาแล้วเขาบัได้อัปเดตสินะไวรัสก็จะแหงเข้าคอมมาซำเนาะสำคัญเราต้องมาอัปเดตวินโดห์ฮัอั Windows, ปเดตป้องกันไวรัสแต่ละเดือนนะั่นเรก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้กับมีเตท่านี้เนาะคันท่าระบบแล้วมันก็ขึ้น finish แล้วก็ถือว่าจบเนาะก็ขอบใจสำหรับการติดตามเนาะ